หากหญิงชายใดที่ฝันเห็นวัว จะทำนายว่ายังไง วันนี้เรามีคำตอบ วันนี้เราจะมาทำนายฝันเรื่องฝันเห็นวัวนั่นเอง สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ก่อนที่เราจะไปติดตามรับฟังรับชมนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานั่นเอง ไปติดตามรับฟังกันเลย ใครที่ฝันเห็นวัวนั้น คุณจะได้โยกย้ายงาน หรือเปลี่ยนขั้น เปลี่ยนงาน ในช่วงนี้ การงานของคุณ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเริ่มตำแหน่ง ระวัง เกี่ยวกับเรื่องจะขัดแย้ง ขัดผลประโยชน์กับผู้ใหญ่หากคุณกำลังเจ็บป่วยอยู่ คุณก็จะดีขึ้น ถือว่าเป็นความฝันที่ดีในเรื่องของสุขภาพ มาดูทางด้านการเงินของคุณบ้าง การเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยช่วงนี้ สั่งของเป็นว่าเล่นเลยควรที่จะระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายลงบ้างนะ เดี๋ยวจะเกิดปัญหาในอนาคตได้มาพูดถึงด้านการงานของคุณบ้าง การงานนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายงานแล้วมีความรับผิดชอบในงานต่างๆเยอะขึ้น งานคุณเยอะมากส่งผลให้ในเรื่องของสุขภาพ ความเครียดและพักผ่อนไม่เพียงพอ หาโอกาสไปเที่ยวบ้างงานของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้ฝืดนิดนึง งานไม่มีเข้ามามากเท่าไหร่ การจะทำธุรกิจใหม่ๆ ควรรอไปก่อน ดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักคนโสดนั้น คุณควรรอไปก่อน ในช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะคบกับใคร หากมีคนเข้ามา คุณก็ควรที่จะรู้เขากันไปยาวๆ คุณมีโอกาสที่จะโดนหลอกได้ ดูทางด้านความรักคนมีคู่กันบ้าง คนมีคู่มีปัญหา ผิดใจกันเล็กน้อย แต่ว่าจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ช่วงนี้จะมีคนมาจีบแฟนคุณ ให้คุณใจเย็นๆลง ปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปเอง แฟนของคุณไม่ได้คิดอะไรด้วย เรื่องความวู่วามของคุณและการที่คุณคิดไปเอง จะเป็นผลเสียกับชีวิตคู่ของคุณทางด้านเลขเด็ดเลขมงคลนำโชค 09 909 49 89 99 ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการตีความฝัน การทำนายความฝัน เห็นวัวนั่นเอง ใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ในใต้คลิปวิดีโอนี้ให้เราดูด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ